สวัสดีค่ะทุกคน EP 2 มาแล้วนะคะทุกคนการป่วนคนในบรูคฮาเวนนั่นเองฮู้ฮู้กลับมาแล้วนะคะทุกคนเราจะเป็นตัวละครเอมิลี่จากเรื่อง Hazbin Hotel นั่นเองนะคะทุกคนถ้าใครเคยดูเนี่ยก็ต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะคะทุกคน เราจะมาปลอมตัวเป็นเอมิลี่กันค่ะเขียนชื่อไหมไม่เขียนอะ เอาไงดี มันไม่มีใคร มันไม่มีใครอยู่ไหน หาบ้านเอ้ยเดี๋ยวนะ คนนี้คุ้นๆนะ คนนี้คุ้นๆมากอะค่ะทุกคนเคยเจอกันเมื่อวานนะคะทุกคนเมื่อวานหรือวันนี้ไม่รู้นะคะทุกคน เอ้าไม่มีบ้านสักหลังเลยอะค่ะทุกคน ไม่มีบ้านสักหลังเลย งั้นก็ เขียนปะเขียนชื่อ เอาเขียนเขาว่าทูตสวรรค์นะคะทุกคนถ้าใครเคยดู Hazbin Hotel เนี่ยจะต้องรู้จักตัวละครอยู่ตัวนี้อยู่แล้วนะคะทุกคน หาคนไปป่วนเนี่ยมันไม่มีใครมาป่วนเลย นั่นสงสัยน่าจะจบคลิปแล้วแหละ เนี่ยคนนี้เขาคุ้นๆมากเลยอะเจอกันวันนี้ งั้นคลิปนี้ก็จะ มาบอกว่าเราจะถามว่ามีคนไทยเปล่าถ้าเรา มันไม่มีใครมาเล่นนะคะทุกคน มันตอนดึกแล้วเนาะไม่มีใครมาเล่น ยังไม่มีบ้านสักหลังเลย งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะทุกคนจบคลิปไปเลย งั้นเอาไปป่วน สินค้าไม่ร้านสินค้าปะเราไปป่วนร้านสินค้ากันก่อนนะคะทุกคน เนี่ยปล้นไปเลย อ่ะ ไม่มีอะไรใช่ไหมปล้นไปเลย บ้านคนอื่นก็ไม่มี ปล้น นี่ไปเลย อ่ะ ได้เงินฟรีมา ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย
We are heroes tonight.